สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับปายในช่อง Damjang Diary นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันเรื่องการทำงานในประเทศฟินแลนด์ค่ะทุกคน คือไปทำงานอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะของคนฟินเป็นเวลา หก ปีแล้วนะคะ ก็ทำมานานแล้วเหมือนกันเป็นงานที่ยาวนานที่สุดเท่าที่เคยทำมานะคะ อยู่เมืองไทยไปไม่เคยทำงานที่ไหนถึงปีเลยนะคะ แต่ว่าอยู่นี่มันเป็นเหมือน choice เรามีไม่ค่อยเยอะนะคะ <laughs> ก็เลยก็เลยทำนานแล้วค่ะสำหรับหน้าที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคนก็จะไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะเป็นการสั่งของนะคะ จัดของเข้าร้านนะคะ จัดของเข้าชั้นแล้วก็แคชเชียร์นะคะ บริการลูกค้าก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ปายจะมาพูดถึงอีกหนึ่งหน้าที่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็คือหน้าที่จับขโมยค่ะทุกคน <laughs> ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ก็คือจับขโมย ก็บางคนจะสงสัยว่าอ้าวประเทศฟินแลนด์มีขโมยด้วยเหรออะไรเงี้ยมีค่ะ มีนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าเขาจะมาขโมยกับข้าวจะขโมยแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มคนที่ติดเหล้านะคะ ติดเหล้าติดยาอะไรประมาณนี้นะคะ คือคนที่ตกงานที่ประเทศฟินแลนด์ปกติเขาก็จะได้เงินจากรัฐบาลประมาณหนึ่งนะคะ อยู่แล้วแต่ว่ากลุ่มคนที่ติดเหล้าเนี่ยเขาก็จะดื่มทุกวันแล้วเงินเขาก็จะหมดนะคะ เพราะฉะนั้นทางเลือกของเขาก็คือเขาจะมาขโมยค่ะ เหตุการณ์นะคะวันนั้นก็เป็นวันที่ไปทำอยู่ที่ทำงานพอดีนะคะเออลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าก็คือขโมยคนนี้นะคะเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็เก็บของเก็บขนมเก็บอาหารใส่ในถุงนะคะ ทุกคนแล้วก็แล้วเขาก็เอาแอลกอฮอล์สองแพ็คแพ็คละเอ่อหกกระป๋องนะคะ ใส่ไปในถุงด้วย แต่ว่าพอมาถึงแคชเชียร์เนี่ยเขาก็จะไม่จ่ายเงินค่ะทุกคนพอบอกว่าเออเธอมีของในถุงอีกเอาออกมา คือเขาจะไม่เอาออกแล้วเขาก็จะออกออกจากร้านไปเลยนะคะ ไปก็วิ่งนะคะ ดึงฉุดกระชากลากถูกับเขานะคะ ทุกคนแล้วถุงมันก็ขาดแล้วทีนี้ไปก็รีบคว้าเอาของนะคะ วิ่งกลับมาแล้วเขาก็ปกตินะคะ คนที่มาขโมยส่วนมากถ้าเราได้ของแล้วเขาก็จะไปเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่าคนนี้คือเขาคืออยากได้มากสงสัยเขาคือคือจะอยากอยากดื่มมากจริงๆอะค่ะเขาก็วิ่งกลับวิ่งตามมาเอากลับไปนะคะ แล้วก็เราก็ฉุดกระชากลากถูเพื่อนร่วมงานไปจะไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะคะ เพราะว่านางกลัวแต่ว่า <laughs> เราเป็นหญิงไทยใจแกร่งนะคะ ทุกคนเราก็ไม่ได้รู้สึกกลัวนะคะ ตอนนั้นก็รู้สึกแค่ว่าเราต้องเอาของคืน เพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายเงินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าโชคดีที่สุดท้ายนะคะ ก็มีลูกค้าผู้ชายมาช่วยเขาก็เลยยอมไปค่ะ ทุกคนเออใน โมเมนต์ที่เขาวิ่งกลับมาเอาแอลกอฮอล์กลับไปนะคะ ไปก็คิดว่าตายห่าแล้วไอ้นี่มันจะมาตีเราหรือเปล่าวะอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็สรุปว่าก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าพ่อบ้านก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ ที่ปายจะไปสู้รบปรบมือกับ ผู้ชายกับขี้เหล้าขี้ยาอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แล้วก็เกิดเขาทำอะไรขึ้นมา มันก็จะไม่คุ้มอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า เราอยู่ในหน้าที่เนาะทุกคนมันก็ คือเราเห็นคนขโมยไปต่อหน้าต่อตาคือเราจะปล่อยให้เขาเดินออกจากร้านไปเลยอย่างนั้นมันก็ทำไม่ได้นะคะ มันก็อยู่ในสัญชาตญาณว่าเราก็ต้องเราจะต้องเอาของคืนอะไรแบบนี้นะคะ ก็มันก็จะหลาย ๆ ครั้งค่ะทุกคนอันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งเดียวก็ ในระยะเวลา หก ปีนี้ไปก็ฉุดกระชากลากถูกับกับขโมยนะคะเออมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน ก็ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้สึกกลัวนะคะ ไปก็อาจจะเป็นเพราะเรามีความไว้ใจในระดับหนึ่งในคนฟิน <laughs> แล้วก็ในประเทศฟินแลนด์นะคะ ก็คือเขาแค่อยากได้ของที่เขาจะขโมย ถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีที่จะมามีอาวุธทำร้ายร่างกายอะไรพนักงานอะไรแบบนี้ก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ถามว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ทำงานแบบนี้แล้วก็ต้องมาต่อสู้สู้รบปรบมือกับขโมยแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราถึงขนาดเราต้องเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลอะไรแบบนั้นก็ไม่คุ้มหรอกค่ะทุกคนแต่ว่าเท่าที่เจอมามันก็ยังไม่มีแบบนั้นเนาะก็จะเป็นประมาณมันจะเป็นความรำคาญมากกว่าค่ะว่า คือมันเสียเวลาเราแล้วเราก็ต้องไป สู้รบกับเขาเสียสุขภาพจิต นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า มันก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะเออเงินเดือนสำหรับที่เราทำงานอยู่ตรงนี้มันก็โอเคนะคะมัน เราถ้าเราไม่คิดอะไรมากมันก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ที่ยังไม่ได้เกิด เรื่องร้ายแรงขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าถ้าจับเขาได้เนี่ยขโมยเนี่ยถ้าจับได้แล้วส่งตำรวจเนี่ย คือเขามีบทลงโทษอะไรยังไงบ้างนะคะ คือบทลงโทษสำหรับคนที่ขโมยของเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีนะคะทุกคนคือมีแหละก็คือจะประมาณว่าเขาก็จะลงบันทึกไว้อย่างเงี้ยเนาะแต่ว่า แล้วก็จะมีแค่ค่าปรับค่ะ คนที่ขโมยก็ต้องเสียค่าปรับเสียค่าเสียหายอะไรเงี้ย ค่าปรับก็จะขึ้นอยู่กับของที่เขาขโมยไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนมากมันก็จะเป็นกับข้าวเป็น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยนะคะ มันก็จะไม่ได้มีราคาสูงมาก แล้วก็ถ้าเป็นพวกที่เขาเป็นคนที่ไม่มีเงินเขาเป็นคนที่ติดเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ ติดเหล้าติดยาแล้วเขาก็ถ้าเขาไม่มีเงินก็คือลงบันทึกไว้เขาไม่มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือบทลงโทษก็จะไม่ค่อยมีพูดถึงเนาะแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เยอะนะคะทุกคนแต่ว่า ก็จะมีมาเรื่อยๆ <laughs> นะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่อยู่ในประเทศฟินแลนด์นะคะ ที่กำลังจะหางานจะไปทำงานซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ย ถ้าถ้าเกิดว่าคุณกำลังจะไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ อย่างที่ปายอยู่นะคะ มันก็จะประมาณ Lotus Express บ้านเราก็จะประมาณนั้นได้นะคะ เออ นั่นแหละ ก็คุณก็จะต้องเจอแน่นอนนะคะ กับปัญหานี้ที่ที่คนจะมาขโมยของนะคะ ต้องสู้รบปรบมือกับเขาเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดไปซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆนะคะไฮเปอร์มาร์เก็ตอย่างเหมือนบ้านเราก็ถ้าจะเป็นเป็นบิ๊กซีเป็นโลตัสใหญ่อะไรเงี้ย ที่นี่มันก็จะมีชื่อ City Market นะคะ Prisma อะไรประมาณนี้ ถ้าใหญ่ขนาดนั้นเขาก็จะมียามนะคะ มีหน่วยรักษาความปลอดภัยของเขาพนักงานห้างเนี่ยก็จะไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับพวกขโมยขโจรอะไรนะคะ แต่ว่าอย่างปายนี้ก็ก็ต้องสู้รบกันไปนะคะ ก็ไม่เป็นไรเราหญิงไทยใจแกร่งนะคะทุกคน <laughs> นั่นแหละค่ะปายก็มาเล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ในการทำงานในประเทศฟินแลนด์เนาะยังไงก็ใครผ่านมาเจอผ่านมาดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปายด้วยนะคะสำหรับคนที่ติดตามอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แวะเข้ามาให้กำลังใจปายก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนปายต้องรีบไปทำงานแล้วไม่รู้จะต้องสู้รบปรบมือกับใครหรือเปล่าวันนี้เนาะหวังว่าจะไม่ต้องเนาะ <laughs> ยังไงเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ